ตามรอยตายตามละมาตามรอยตายรอยตายมีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิถีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบสวัสดีพ่อท่าแม่เท้าปู่ย่าตายายข้อความสันติสุขให้ก่อเกิดกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมรวมไปถึงพี่น้องทุกเชื้อชาติทุกศาสนาครับ กลับมารายงานตัวตามคำมั่นสัญญาทุกวันจันทร์เวลานี้ตีแปดครึ่งถึงตีเก้าโซ่โทโทนครศรีธรรมราชให้ทีมงานบริษัทครูเชาโชจำกัดยิบยกเรื่องราวต่างๆอันเป็นบริบทบทหนึ่งของชีวิตวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมกิจกรรมที่ดีผ่านรายการนี้พี่น้องครับ วันจันทร์ที่สี่ พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกวันนี้ขึ้นซ่องขำเดือนสิบสองไล่พื้นที่น้ำกำลังเจิงนองไล่พื้นที่น้ำไม่มีครับแรงที่เมืองนครเรื่องน้ำเรามีอ่างเก็บน้ำอยู่สามทีที่อำเภอพิปูนอยู่สองแห่งครับที่นครบ้านเราที่อำเภอชะอวดอีกหนึ่งทีเป็นสามทีพี่น้องครับตอนนี้บอกเลยว่าน้ำยังอยู่ในขั้นที่เรียบร้อยไม่ต้องขั้วใจโดยเฉพาะที่ห้วยน้ำใสอำเภอชะอวดต่อดมกับพัทลุงและกาตรังนี้น้ำมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข่าววันนี้บอกพี่น้องว่าเรื่องน้ำถ้าพ้นตกในวงเวลานี้พี่น้องไม่ต้องขั้วใจครับ เรื่องเรื่องน้ำก็บอกกันมาว่าเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยครับนั่นคือลอยกระทงเล่งลอยกระทงปีนี้ครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองซ่องตาลิงพวกเราทางชายทางหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงปีนี้อาจจะต้อง บอกพี่น้องนิดนึงว่าไล่พื้นที่ก็ไม่จัดครับไม่มีการจัดงานเพราะว่าไปเกี่ยวโยงเรื่องราวร่องรอยเรื่องการที่เราคนไทยต้องไหว้อะไรสมเด็จพระสังฆราชนั่นคือบรรยากาศงานลอยกระทงแต่บางทีก็จัดครับพี่น้องครับการจัดงานลอยกระทงนี้จัดได้แต่ว่าเรื่องมหรสพนี่ต้องเล่กันนิดนึงพี่น้องครับก็ไล่ทีก็มีการจัดความรื่นเริงอาจจะลดน้อยถอยลงไปแต่ว่าพิธีกรรมปีนี้ลอยกระทงน้องกูโชคอีพาพี่น้องไปเที่ยวสักทีเพราะว่าท่านอาจารย์สมเกียรตินี้เจ้าอาวาสวัดบานดานตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ เดินทางมาหาน้องโกโชที่สำนักงานเลย เพื่ออีบอกว่าลอยกระทงที่วัดบานดานทำมาสองปี เข้มขลังอลังการเลยพี่น้องครับมีพิธีขอขมาลาโทษพระแม่คงคาพระนางธรณีขอขมาลาโทษพระนาคราชขอขมาลาโทษแม่ยานางขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ราวข้าวว่าสองปีที่ผ่านมานี่มันอลังการงานสร้างภาษากูโชต้องเรียกว่าไอยลังกาเลยพี่น้องครับปีนี้ ตั้งใจเอาไว้แต่ว่าไม่รู้อีติดอะไรมั่งถ้าไม่ติดในปีนี้เราจะไปที่วัดบานดาน พี่น้องครับเล่นงานลอยกระทง หัวใจงานลอยกระทงไล่ถีพอว่ามีภารกิจที่เกิดขึ้นเรื่องการไหว้อะไรไล่พื้นที่เลิกไม่จัดพี่น้องครับนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินกระทรวงการคลังที่โยงใยกันมาเป็นการข้อความรวมมารวมมือเอาว่ากันไปแต่เรื่องประเพณีเราต้องขับเคลื่อนพี่น้องครับเราจะได้มีโอกาสร่วมจิตร่วมใจร่วมพลังลูกหลานเป็นการบอกบุญว่าเราต้องข้อขมาลาโทษหนึ่งบทเสภาจากอาจารย์มนตรีได้ขับกันมาเป็นเสภาข้อขมาพระแม่คงคาในวันสำคัญลอยกระทงพี่น้องครับเชิญครับ
เอ่ยเพ็ญสิบห้าเดือนสิบสอง น้ำนองตะลิง เหล่าชายหญิงสนุกได้สุข สัน พฤศจิกาประเพณีที่สำคัญ สืบทอดกัน ก่อนมาคราโบราณ เอ่ยเพ็ญ สิบห้าเดือนสิบสองน้ำนองตะลิง อย่าทอดทิ้งสืบสินไทย ให้ลูก หลาน ตัดหยวกกล้วยเจียนใบตองตามต้องการ อธิษฐานรำลึกส่ง กระทง ลอย
มุมหนึ่งของเมืองนครเที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
มุมหนึ่งของเมืองนครวันนี้เริ่มร้อนเดินทางไม่ว่าไปปลาไหนครับบริษัทอวินิจจำกัดนี้บอกพี่น้องกันมาว่าคุณวินัยประเสริฐนี่ข้าวใจรถข้าวใจคุณถ้าพี่น้องคิดจะซื้อรถยนต์วันนี้ไปซื้อที่เจ้าวินิตครับนครสงขลาหาดใหญ่ค่ายรถยนต์มิตซูบิชิไปสตูลเจ้าวินิตค่ายนิสสันพัทลุงเจ้าวินิตค่ายฟอร์ดลอดทางภาคใต้ค่ายไดพีนั่นคือรถตรงพงเจ้าวินิต วันนี้บอกพี่น้องว่าเราเดินทางกันไกลไปไม่ว่าปลาตอกปลาออกปลาตีนปลาวัวนอนบอกพี่น้องว่าองค์กรที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยองค์กรที่จะขับเคลื่อนชุมชนนี้น้องกูโชว์เลขมาหลายปีว่าน่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องครับเพราะว่าองค์กรนี้มีครบเม็ด มีเงินมีทองมีทุกอย่างครบอยู่ที่องค์กรนี้ และแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเราได้มีโอกาสเดินทางไปเป็นกำลังใจเพราะถือว่าองค์กรนี้น่าจะขับเคลื่อนเมืองนครให้คนนครอยู่ดีมีความสุขได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ได้ประกาศกันมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่น้องครับก็วันนี้ลุล่วงมาสิบกว่าปีความเข้มแข็งความเติบโตก็เป็นมาตามลำดับนี่ถ้าเป็นคนก็เท่าว่วงเวลาวัยรุ่นพอดี วันอบจปีนี้พี่น้องครับเป็นการรวมพี่น้องในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีนายกปรีชัยบุญญเกียรติเป็นนายกอบจจากการที่พี่น้องไว้วางใจมาทำงาน ข้าราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวร่วมกับมวลมิตรพี่น้องสื่อมวลชนครับไปเป็นกำลังใจกันที่หน้าอบจก็มีการจัดกิจกรรมทำพิธีทางศาสนาพี่น้องครับบอกกันมามีพิธีทำบุญตักฐานามีกิจกรรมสร้างสรรค์ในมวลมิตรของพี่น้องอบจ ตามีโอกาสได้ต้อนรับพี่น้องคนดังหลายคนครับในวงการโดยเฉพาะท่านผู้การพลตำรวจตรีพัชราบุญญสิทธิ์ครับผู้การคนไม่ครับเล่รอยยิ้มเล่ใบหน้าเล่บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเดินทางมารวมตักบาตรกับพี่น้องชาวอบจ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นคนนครศรีธรรมราชเล่งเรื่องนี้แล้วพี่น้องคนคอนต้องภูมิใจนะว่าจังหวัดนครเรามีผู้ว่ามาหลายคนครับแต่จังหวัดนครเรามีผู้ว่าที่เป็นลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขคนนครศรีธรรมราช เรียนหนังสือเติบโตตามขั้นตอนกระบวนการ แล้วกลับมาเป็นพ่อเมืองพี่น้องครับคนแรกชื่อว่านายสุกลีรักซี่ทองครับบ้านอยู่อำเภอทองทรง คนที่สองชื่อนายสวัสดิ์เกลียวธนงครับเป็นคนอำเภอชะอวด ฐานที่สามครับนายวิชมทองทรงนี่โยมาจากวัวไซปีสุนามาอยู่ที่ร้อนพิบูลแล้วคนที่เสนะวันนี้ครับนายอภินันท์สือธานุวงศ์ครับเป็นคนจันดีชว่างสิทธิ์พอตันคลาย มีโอกาสมาดูแลพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช มาถึงนครท่านได้ประกาศเลยว่าฐานจะเป็นที่รักให้ได้ของพี่น้องชาวนครเพราะท่านเป็นคนเลือดเนื้อเชื้อไขชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องครับมาทบันไม่กี่วันครับชาวนครบอกได้เลยว่าถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเดินตามแนวทางที่ท่านปฏิบัติอยู่ตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วเมืองนครเราอาจจะพบความสุขได้พี่น้องครับวันนี้รายการตามรอยใต้จะพาพี่น้องไปที่วันอบจ แล้วไปฟังเล่ว่าผู้ว่านายอภินันท์สื่อธานุวงศ์ท่านเล่งเลยกับพี่น้องชาวนครและกับพี่น้องชาวอบจลองฟังเล่พี่น้องครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครศรีธรรมราชพร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนอาทิเช่นผู้ ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่างั้นนะครับอย่าเพิ่งรับ พระครูกาแก้ว
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิซูก็เชิญแวะเชิญท่านแวะมาแลสักคัน รถกะสาวคนไทยก็สวยเข้าคัน เล่นริดแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนไทยก็ช่วย เซอร์รถมิซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งเพราะเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวันมีรถไอ้ตลองครับไม่มีการบวกเพิ่มเริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สาม พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด แปด
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดี ออกทีวีกับครูเชา
มาถึงห่วงเวลาทำดีออกทีวีกับครูเช่าพี่น้องครับวันนี้รายการตามรอยใต้ ต้องบอกพี่น้องก่อนว่าในยุคที่แม่เท้าบอกเราว่าเป็นยุคพระศรีอานแต่เร็กไม่เข้าใจครับเพราะว่าบ้านครูเช่าที่ปากนั่งนี่พี่น้องเออมันอุดมสมบูรณ์พูนสุขน้องครูเช่านี่อยู่ในห่วงเวลาครับถ้าเป็นภาษานู้นก็เรียกว่าเรือบินกำลังลง กำลังจะแตะรันเวย์กำลังอีทึ่งพื้นพี่น้องครับ จากความอุดมสมบูรณ์บ้านครูเช่าที่มีคนมาไม้กายกองมากองอยู่ที่ปากผนังวันนี้ยับร่อนถอยออกไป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  แม่เฒ่าเล่งเอาไว้ตอนที่แม่เฒ่ายังมีชีวิตอยู่ตอนที่ปากนังกำลังจะเดินหนุ่งเรื่องแม่เฒ่าบอกลูกเออ ยุคพระศรีอานกำลังคืบคลานเข้ามาเร็ว เราว่ายุคพระศรีอานคืออะไรแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็อธิบายตามใจแม่เฒ่าแต่แม่เฒ่าบอกยุคพระศรีอานนี่เกิดจากหนึ่งคนเล่นกันไม่รู้ฟังพี่น้องไม่รักกันรบราฆ่าฟันกันเองแล้วเล่นกันไม่รู้ฟังข้าวจะอยากมากจะเพลงพี่น้องครับวันนี้ครับตามรอยใต้ เราเดินทางมาสิบว่าปี ร่องรอยการเดินทางวันนี้บันทึกเอาไว้เป็นห้องสมุดภาพที่เราจะประกาศว่า สังคมการเรียนรู้วันนี้ต้องเกิดจากคนในชุมชน พี่น้องครับถ้าคนในชุมชนไม่ช่วยกันเอาธุระไม่ช่วยกันคิดเลวอยู่ไม่ได้ครับไล่ทีที่เราไปวันนี้เข้มแข็งกับเจริญเติบโตเพราะเขาพึ่งพากันเองณวันนี้พี่น้องครับเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องทุกคนที่ได้มีโอกาสเล่รายการอยู่พี่น้องอ่านหนังสือพิมพ์เลข่าวฟังวิทยุนี้ใจให้ครับเพราะว่าทางประเทศวันนี้ครับมันราวราน เล่งไม่ว่าอีเป็นเรื่องไทยกับเขมรเขาปลาวิยังเล่งเรื่องซ้ำจังหวัดไล่อำเภอที่สงขลาเล่งเรื่องกฎหมายหรือว่าพรบนิรโทษกรรม มันมาถึงเมืองคอนพี่น้องครับเราเมืองนครนี่เป็นเมืองตักกะซาดเมืองตักกะศิลาครับ และวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่น้องกูเชาเข้าทะลุและมีโอกาสติดตามข่าวคราวหลังจากลุ้นเบอร์แล้วไม่ถูกพี่น้องครับกลับไปกันที่หน้าศาลากลางเมืองคอน ต้องบอกว่าวันนี้ภาพลักษณ์เมืองนครศรีธรรมราชต้องพักเอาไว้กับคนนครพี่น้องครับไม่มีใครมารักษาภาพลักษณ์เราได้นอกจากโม่เรา น้องกูเชาก็ชวนเพื่อนพ้องน้องผีวงการซื้อก็ไปกันล่างเวทีไปกันหน้าเวทีไปกันข้างเวที พบผาผีตำรวจพบผาผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วเล่นกันเล่นบายใจครับท่านผู้ว่านี่ลงเดินทางกันมาพบปะกับพี่น้องประชาชน เวทีหน้าศาลากลางเป็นเวทีประชาชนครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญครับวันแรกเราลุ้นกันจานพี่น้องครับกาปรากฏว่าทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยทุกคนเดินทางกันมารวมชุมนุมฟังคำปราศัยเปิดเวทีพบปะตัวแทนพ่อแม่พี่น้องในตำแหน่งสสก็เดินทางมาพบถากับพี่น้องเริ่มจากอาจารย์ประกอบรัตนพันธ์ดรอภิชาติการีการและกาสสทั้งสิบคนก็เดินทางมารวมพลกันล่างเวทีพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องว่าเราจะขับเคลื่อนการเมืองกันอย่างไรพี่น้องครับการเมืองเป็นเรื่องของเรานะครับการเมืองไม่ใช่การเลือกตั้งอย่างเดียวครับทุกอย่างคือการเมืองการเมืองเกี่ยวข้องโยงใยกับพี่น้องประชาชนครับน้องกูเช่าเข้าตะลุไปอยู่ในเวทีไปอยู่ข้างเวทีล่างเวทีรอบเวทีมีความสุขกับเพราะว่าคนนครนี้เรารู้เรื่องการเมืองดีเวทีที่ศาลากลางพี่น้องครับเสียงราวข้าวว่าจัดกันทุกวันเซ่มุ่งเป็นตอนไปพบถาความคำปราศัยเรื่องราวของพรบนิรโทษกรรมเป็นเรื่องที่ว่าเราทุกคนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้ในสภาเป็นเรื่องของตัวแทนพี่น้องประชาชนนอกสภาเป็นเรื่องของคนทุกคนที่ต้องช่วยกันเล่งและต้องทำความเข้าใจพี่น้องครับวันนี้ตามรอยใต้ เราขอเป็นกำลังใจกับทุกคนทุกฝ่ายให้กำลังใจข้าราชการตำรวจทหารอาสาอสพ่อแม่พี่น้องทุกคนประชาชนตัวแทนทางการเมือง เพราะเราเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชภาพลักษณ์ของเราไม่มีใครรักษาให้เราได้นอกจากพวกเราพี่น้องครับวันนี้รายการตามรอยใต้ให้กำลังใจกับทุกคนที่มาร่วมเวทีประชาชนที่เมืองนครครับ
ถ้าแลงถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าแล้วก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งสงปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมายี่สิบกว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องเออหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่จูนจัดอาสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูงแปดชั้นเนื้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรห้องพักสองสไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส
บ้าน ที่อยู่อาศัยดี
ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนึ่งใน
คอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิริ
ที่ ที่ น่าจอ ซอ ชื่อนี้
นึกถึงที่พักอาศัย
แห่งแรก
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ศูนย์
นั้นทำเล
แปด หนึ่ง เก้าห้าหกห้า
ขอเชิญพี่น้
สี่ ห้า ห้า
อง
ศูนย์ เจ็ด ห้าสี่
อากาศ
สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด
การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็อาแท่งคอนโดโชมาตรฐาน
มาถึงมุมสบายๆครับพี่น้องครับหลายคนมีโอกาสติดตามรายการนี้เล่โซ่ตัวโทได้ก็เล่เล่ไม่ได้ไปเลยย้อนหลังที่เว็บไซต์ครูเชาโชว์หรือว่า YouTube ตามรอยใต้ วันนี้มาถึงมุมสบายนี่ต้องขอบคุณครับโครงการผัดซอสซีดีคอนโดเจ้าแรกของเมืองนครศรีธรรมราชที่ตอนนี้ห้องตัวอย่างตกแต่งเสร็จแล้วมวลมิตรเจ็ดสิบเจ็ดองค์สามารถไปเล่เพื่อความภาคภูมิใจกันได้นึกถึงที่พักอาศัยนึกถึงคุณต่อผัดซอสซีดีแล้วพี่น้องบ่ายใจ ขอบคุณมาถึงเจเศร้าครับภัตตาคารมังกรยกเปิดตีสิบปิดเซ่ถุมภัตตาคารมังกรยกครับถ้าพี่น้องสนใจลองลิมลองกันเล่ไปตามพี่น้องครับไปเที่ยวไปเล่กันได้ไปพบปะกันได้เป็นสถานที่พบปะผักพวกเพื่อนฝูงมากมายภัตตาคารมังกรยกอยู่หน้าแขวงการทางนครศรีธรรมราชพี่น้องครับและก็ขอบคุณไปถึงครูจู เอ ไอ เอ ครับเรื่องเรื่องสุขภาพที่บอกกันมาว่าอาโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นหลักอันประเสริฐเกิดมาเป็นคนอยากดีมีจนไม่เจ็บไม่คลายบาดใจนึกถึงสุขภาพนึกถึงครูจู เอ ไอ เอ วันนี้เป็นห่วงเวลามุมสบายที่จะบอกพี่น้องว่าเราอยู่ในห่วงเวลาแห่งความทุกข์ทุกข์กันไล่เหลืองเหลืองเศรษฐกิจก้าวอยากมากเพลงทุกข์กันเหลืองของการที่พี่น้องประชาชนรวมพล ต่อต้านเรียกร้องให้มันไล่เหลืองพี่น้องเออแต่เรื่องนึงที่น้องครูโชคอยากจะนำเรียนวันนี้ว่าเมืองนครเรานี่ต้องเอาบุญมานำเอาประเพณีวัฒนธรรมมานำและก็ว่วงเวลานี้เป็นว่วงเวลาที่เตรียมการวัดว่าอารามในการทอดกฐินสามัคคีจะเป็นกฐินพระราชทานหรือกฐินธรรมดาจากคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญไปร่วมงานนี้ก็แล้วแต่ครับก็บอกพี่น้องกันว่าวันนี้ครับเราขอเป็นกำลังใจนี่ครูโชคต้องเตรียมการเดินทางครับพี่น้องครับวันที่เก้าไปรวมส้มโพธิไปรวมฉลองกฐินที่วัดเจดีย์งามตำบลบ่อตรุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาพร้อมทีมงานกับงานนี้พี่เจริญจันทราคน ตำบลบ่อตรุ คนกลางวัดเจดีย์งามกับไปเย้ยไปเติบโตมีชื่อเสียงอยู่ที่เกาะสมุยก็ชวนพรรคพวกชวนคนรวยมาทำบุญที่บ้านเกิดก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจแม่ดวงจันทรากับเจดวงนี้ไม่รู้อีเลียงข้าวแกงไรให้กับน้องครูโชคและก็ทีมงานวันที่เก้ากับพบทากันแน่นอนพี่น้องครับวันนี้ตามมาตายเราพาพี่น้องเดินทางเพื่อต้องการจะบอกว่าเรื่องบุญเรื่องบาปมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเราเชื่อครับเพราะว่าประเพณีวัฒนธรรมโซ่ในเราว่าทุกคนต้องทำความดีและขึ้นสวรรค์ถ้าทำชั่วแล้วก็ลงนรกวันนี้พี่น้องครับบอกกับพี่น้องว่าเราได้มีโอกาสเห็นภาพบรรยากาศมากมาย ประเพณีวัฒนธรรมกิจกรรมวัฒนธรรมเมืองนครนี่มันมีร่องรอยกันมากครับมีกันทั้งปีนี่ยับถอดทิ้นเซ็ต วันทุดท้ายสิบเจ็ด พฤศจิกาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนี่เป็นวันสุดท้ายถอดทิ้นเซ็ตก็คือปิดฉากฝากข่าวนิดนึงครับน่าจะมีที่วัดอินที่ราชลเขตกับถอดทิ้นวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันวัดอาจารย์อ้วนเทพนมเชื้อธีรนพิบูลไล่วัดครับไปที่วัดบางเย้ยตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพี่น้องครับนี่พี่ไพโรมาฝากข้าวเหมือนกันปีนี้ถอดทิ้นนี้ห้าต่างสร้างเจดีย์เก็บอัฐิอาจารย์ชวนโกสโลครับวันนี้พี่น้องครับเราจะพาพี่น้องเดินทางเพื่ออีบอกว่าเรื่องการจัดงานที่เป็นสมโภชหรือฉลองนี้ศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านปากใต้บ้านเรานี่มีส่วนโยงใยเกี่ยวข้องทำปลือให้ลูกหลานเรารู้จักศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านน้องชอบพาโนราใครเลี้ยงพี่น้องครับมารำโนรามาพบมาท้ากันบนเวทีงานเดือนสิบเมืองนครให้พี่น้องเล่เพื่อความบายอกบายใจหลังจากที่พี่น้องมีความเครียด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 ไล่เครียดพี่น้องครับห่วงเวลานี้ครับมุมสบายขึ้นเวทีครูโชโชกับเชิญครับ
ไล่นะเจ๊
อ๋อได้
เก้าอี้มา ตัวเดียวยังร้องเพลงกันเลยนะแม่นะ นำเป็นกำลังใจกัน บายใจ เบียร์คุณรุ่นมันเลวบายใจ
เออ
เลขานายกนางอยู่เลยนะ
ริ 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 ริ
รับแล้ว
ริ
ครับเลขาช่ำเลิกอย่างนังอยู่ครับ
ริริ
อ๋ออย่างยุอย่างยุอย่างยุ
ครับ
เออ
ขอบคุณมากมาก ฮะ
ฮึฮึฮึเออเฮ้ยเฮ้ย
หลับบอได้โผล่โผล่นะ
โอเค เฮ้อ
หมดเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้อ
พอนะแม่นะหมดนะ
หมดเนอะ
หมดเอ่ยหมดนางถึงที่ถึงทางจะวางไว
เอาว่าหมด้เอ้ยหมดนางถึงที่ถึงทางจะว่าว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย ว้าว
rồi lâu
หน่อยเลยอะไร
ลูกโค
ลูกโคครับ
โลโก้กูจับกันมือยักเลย
ใจอ่ะ
ไอ้เปรตนึกออกไปถึงหนังหน้าเลยอ่ะ
อ๋อแล้วอีกชาเลยมาเล่า
ตึก
เอ๊ะแล้วมันก็พิษไล่หนังนะ
ใจอ่ะ
คุยหนังนี้กัน
อีนางกัน
ไม่ตีไม่เป็นกูระเป็น
เก้าอี้ตัวนั่งพื้นสองคนแล้ว
หนังไหน
นางปลือ
นั่งตรงไหน
ให้ไอ้เปรตนี่หนังหลัง
แล้วพี่อ่ะ
กูหนังเบิ้ล
อ๋อยับไปนั่งล้างไว้
ได้
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย
หลังนี้
โอ้
กูหนังเบิ้ลนี้
อ๋อนางฉัดซ่องหัวโอ้
โอ้
ไอ้ย
นาเอ่ยน่ารักอย่าป่าชะนีไม่น่าเล
เฮ้ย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 
อ๋อน้องเอ้ยน่ารัก ยามป่านนี้ไม่น่าเลย
แล้วรักเจ้านวลโนรีบินมาวันนี้
โอ้ยร้อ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 ย
แหม ว้าว
เฮ้ย
จะตายห้อง
ปั้นปลือ
เลยบอกกูมั้งเลย
เอ็นกำลังมันอยู่
ดอกขึ้นกินมั้งเลย
โอ
คิดเออโอ้เค
อ๋อ
อย่างเราช่างหนึ่งเติมช่างสองช่างเติมมาเติมพลเติมลาชี้โรยห้าโรยนุ่มนุ่มสาวสาว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
ใช่ครับ
แค่ไปไหน ว้าว
ใจเหรอ
ปองอยู่มหาราช
เออ
แม่ง ไอ้เปล่า
ครับ
วันนี้วะ
ปันปลือ
ใจอะ
กูหนังหลังที่
เออ
มึงหนังเบิ้ลมั่งนะ นะ
พลัดกันนะพลัดกันเอ
ได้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 
อ
นุ่มนุ่มสาวสาวเบาเบา
เล่นกลองมั่งเลย นายเปล่า
สี่โรยห้าโรยนางพัดหน้านางวีกับพัดอาโบกอย่ามอน
ไม่ได้แอมกูไม่ไอ้บ้าเออ
รอยอ่ะปา
นาง
ว่ามา
ผัดโบกผัดอาวีวีซ้ายวีขวาโรงเรียกเว้ยเว้ยไอชาเฮ้ยให้เข้ามา โหดังๆที่พี่น้อง
ทำทำไมเลย
ใช่
ทำทำไมเลย
มึงตบลูกน้องนายก
อุดนอนไหนก็กูตบ
นี่แหละปีนาศ
โอ้
ไอ้พี พีนาด
เดี๋ยวที่
เอาเอาไป
ที่เลย
เอาไป
โอ้ได้ โรง
จัดผม ช่วยดีดี
นาง กลับ กลับ เงียบ เงียบ อย่าได้ยินเสียงนายแดงนะ ไอ้เปรต
มาโนจริง ผมจัด
อ๋อ จะอ้วกแตกเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยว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 
ได้ข้าวว่าโดเพื่อนเพื่อนเลขา
ไม่ใช่เพื่อนเลย
เพื่อนเลขานายก
ใช่
เพื่อนเล็กไม่ใช่เพื่อนเล็กข้าเลย
ใช่
เฮ้ย
เออดูวันเกิดมือเบส
อะไรปริ้นนี่
กูตุ้งตาบอด
อะ
วันเกิดวันเกิดวันเกิดมือเบสวันนี้
วะ
ใช่อะ
ยังให้หนูราอวยพรวันเกิดให้สักนิด
ใช่
อ๋อมือ
เด็ก
มึงแหล่ได้มึง
เบสนี่
เด็กในวงต้องอวยพรให้สักนิด
ใช่ใช่ใช่มึงเอา
มึงแหล่ได้
เดี๋ยวตัวเอง
มึงเอา
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวข้อลองข้อลอง
โตดัง เออ
วันวันเกิดเลยเหรอ
ข้องมือเบสเลย
มึงมึงเล่เลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอวยพรให้อวยพรนะ
มึงเล่เลยมึงอะไร
เอออวยพรอวยพรลูกน้องสักนิดแล้ว
มึง มึงกล้าคือป่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวขออนุญาต
เอ อ
มึงครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวอวยพรวันเกิดให้เขาเดี๋ยว ให้มีความสุขนะ
มีปะ
วันใครวันเกิดให้ประเสริฐโชคลาภ
แล้ววันเกิดให้ประเสริฐโชคลาภ
ใช่
ดวงสวยดวงอับขอให้ผ่านพ้นไป
ได้
ว่าดวงอาบแล้วให้พาผลไป
ขึ้นรถลงเรือ
ก็ไอ้รถจนตายมึงไงเป็น
ขอให้รถชนตาย
สีหน้าไม่ดีแล้วมือเบ็ด
ขึ้นรถลงเรือแล้วไปเนื้อรองตาย
ใช่
ว่าลงเรือแล้วไปเนื้อลองตาย
มึงแน่ได้
ภัยอันตราย
อย่าให้ตายดีมึง
ขออย่าให้ตายดี ภัยอันตรายอย่ากล้ำกลายชีวี
ลูก ลูกมึง
ใจหลก
โอ้โหลูกมึงเกิด
อันตรายอย่ากล้ำใกล้ชีว
ใจหลกกู
ี
ถ้ามีลูกสาว
ก็ไอ้เป็นกาลี่ลูกมึง
ก็ให้เป็นกะลี
ลูกป่าเวียง
ถ้ามีลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรี
ไว้
ว่าลูกสาวเป็นนายก
แล้วหลกมึง
ใช่ใช่ลูกกูใช่
รัฐมนตรี
ลูกชายถ้ามี
ตอนนี้จังไรหลกมึง
มึงอะไรตอนนี้จังไร ตั้งช่องคนเลยดีกันไม่ได้ว่าพลื้อแหละฮะ
เราโย่ไอ้เปรตนี่โย่
แต่ เพิ่งมาเพิ่ง
เด้
บัตรชีข่าวนครก็ไหม
เด้
เราต้องรักนี่ทีมงานกูโชว์ก็ทะลุ ไหมครับตรงนี้ ต้องรักกันกอดกัน ให้จริงใจนะให้จริงใจ
ไม่ยอมจริงใจกันเลยจ้ะ
พอได้จริงใจ
สายตามองเอิญนู้
หันหน้าก้าวหากัน ห่างหินกัน ซบตาวันวาน ซบตาหันหน้าตรงๆจูบปาก
ไอ้เปรต
ใจ
ต้นลิ้นกัน
ตอนอ่ะ
มานั่งพัน พันนาไปตุลโห ทำวายโยแม่ท้าเฮอลอยลง
เออพลนาไปจนโอ ทำว่าโยให้มันลอยลองน้องเออว่าโยมันลอยลองละน้อง
วายโยวายโย
ว่าโยให้มันลอยลองพลนา
เราไปจน
ไปจนโอทำว่าโยให้มันลอยลอง
ก็ทำทีก่อนลาวเลี้ยมจะเข้านะมานัง
เธอข้ามานา
ก็นังอะไรเอาทำพัน
นางแล้วทำพัน
เอาพันเดพันนา
ในว่าพันนา
นานพันเดนะ
เอ
พานา
เราจะทำว่าข้าง
ทำเป็นข้าง
ในว่าทำข้าง
อาตมานี่ทำข้าง
ทำนั่นทำ
อ๋อนี่ทำข้าง
อาข้างนูจุนโฮ
ข้างในจุล
จุนโอ
อาข้างโดจุนโฮ
เออจุน
ว่านูจุล
เราจะทำว่าก่อน
โอ ทำมันเป็นก่อน
เออ
ทำไมนี่ทำก่อน
ทำนั่นทำก่อน
ทำไมนี่ทำว่า
เออทำว่า
ว่านี่ว่าโย
นะเออ
เออว่าเยอะ
โยนี่ลอยลง
เฮ้ย
ลอยลง
เฮ้ย
มานัง
เออ
นุแม่นัง
เฮ้ย
แม่ดัง
นุพ่อนังอาธรรมพัน
พ่อดัง ทำพัน
อาเดพัน
เทพัน
อานีนา
นี่นะ
อานานาตุนันข้างตุโดข้าง
นะ เออข้าง เออ
นุจุนโฮ
จุนโฮ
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 มันว่าโย
เออ
ว่าโย
วายโย
ลอยลงลอยลงลอยลงพลนาแล้วไปจุนโฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนว่าโยแม่เท้าเออลอยล
พานาไปจุล
ง
ก่อนว่าโยแม่เท้าลอยลงว่าโยมันลอยลงนะน้องว่าโยแล้วมันลอยลงว่าพานาไปจุน ก่อนว่าโย แม่เท้าลอยลง
สาธุ
เจริญพรโยม
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรงถ้าไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพูดร้อยแปดภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหลนไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี